สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่เปี๊ยกปากน้ำนะครับนายกสมาคมพระเครื่องพระเมืองไทย ผู้นำเรื่องราวแขวนพระ
สวัสดีครับ
ผู้บารมีมั่งมีตลอดกาล วันนี้เราจะพูดถึงเราเจอกันวันศุกร์นะครับเราจะพูดถึง
วันศุกร์
พระประจำคนวันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์
ก่อนอื่นครับพี่เปี๊ยกตำรานี้เป็นของใครก่อน
ตำรานี้เป็นของอาจารย์มุตยานครับ
อาจารย์มุตยานคนมอญ
คนมอญครับคนมอญ
แถว
แถวปทุมครับ
ปทุมธานี
แล้วก็ถ่ายทอดมาที่ผม
ครับ
ครับแล้วก็ผมเคยลงในหนังสือนักเลงพระถ้าใครเคยติดตามหนังสือเลงพระเอ็มเก่าๆมีแน่นอนครับครับผม
ครับผม อันนี้ตอนนั้นลงไว้เป็นตอน
ว่าลงไว้เป็นตอนนะเป็นวันเลยวันนั้นวันนั้นวันนั้นอย่างเงี้ยเป็นวันครับผม
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็มาใส่ในหนังสือพระคู่บารมี
พระคู่บารมีหนังสือเล่มนี้นะครับ
เนี่ยที่อยู่ในเนี้ยอยู่ในครับผม
วันนี้เราจะพูดถึงพระเครื่องสำหรับคนวันศุกร์
วันศุกร์ได้ใช่ใช่
ฉบับคลิปที่แล้วเราพูดถึงคนวันพฤหัสนะครับแต่ถ้าคนต้องการรู้ทุกวัน ซื้อหนังสือเลย
ซื้อไป ก็ 1,500 ค่าส่ง50 บาทครับ
1,550นะครับ
ครับผมครับครับนี่ 1,500
นี่ วันนี้เราจะให้พี่เปียกพูดนะครับว่า
อ้าว
สำหรับคนเกิดวันศุกร์ สำหรับคนวันเกิดวันศุกร์นะครับต้องแขวนพระอะไรบ้างครับพี่เปียก
วันศุกร์ ปี
วันศุกร์ตั้งเล่าจากการไปชวดเลย ตั้งแต่ปีชวดเลยนะครับพี่เปียกมีโพยเหรอ
วันศุกร์หรือวันอะไร
วันศุกร์
วันศุกร์ปี
ปีตั้งแต่ปีชวดเลยครับ
อ๋อปีชวดใช่ไหมเอาของคุณเปิดอ่านเลยเอาเปิดให้เขาเลยเอาเปิดให้เขาเลยเขาจะได้ดูอ่ะ
เอาวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์
ปีชวด
ปีชวด
นี่นะครับสำหรับคน
วันศุกร์ปีชวดนะวันนี้นะเอาเมื่อกี้ผมหวัดดีไปยังวะหวัดดีแล้วโอเคโอเค
หวัดดีไปแล้ว ครับผม
นี่แหละชักเลอะเลือนแล้วเอา
โอ้โห
หวัดดีไปแล้ว
อายุ75เองครับ
ไม่เป็นไรอายุ
งวดแล้ว
นิดเดียว
ใครถ้าตามนะครับ57เต็ม
วันศุกร์เนี่ยก็ให้แขวนที่มีอักขระสาวกซ้ายขวา
นี้ นี่นะครับองค์นี้
วันศุกร์ เขาให้แขวนที่มีอักขระสาวกซ้ายขวา
คือ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลา
โมคคลาสารีบุตรพุทธเจ้าเป็นพระที่มีการหนุนเนื่อง
นะ ครับ ครับผม
มาในชีวิต
ครับ
เพื่อจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะถ้าท่านแขวนแต่ที่อยากให้อ่านหลายๆปีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าดาวการเกิดวันศุกร์เนี่ยมันเปลี่ยนไหมจึงอยากให้ท่านซื้อหนังสื
ครับ
อพระคู่บารมีมั่งมีตลอดกาล
ครับ
หนังสือเล่มนี้ไม่ได้อยากขายแต่อยากให้ท่านอ่าน
ครับผม
แล้วให้ท่านอ่านเนี่ยก็ไม่ได้คิดแพงครับเนี่ยปกติต้องบอก 3,000 แล้วเพราะมันเป็นหนังสือเก่านะครับ
ครับผม
ก็คิดประมาณ 1,500
อันนี้ครับในหนังสือนี่ก็คือหลวงพ่อโต
วัดพระนานเชิง
พระหลวง พระวัดพนัญเจิงนะครับ
วัดไหนก็ได้ที่เป็นแม่กราสารีบุตร
คือไม่แพงนะครับพระเหล่านี้หลักร้อย
เอาแพงก็ได้แพงก็องค์นึงเป็นแสนก็
ครับผมแต่
มีหลักแสนถึงหลักหมื่นหลักพันเอาง่ายๆเลย
ครับผม
ท่านชอบ
ที่มีอัครพวกสาวกซ้ายขวานะครับ
ท่านชอบอันไหน
ครับ
เอาอันนั้นเอาอันนั้นเลยนะครับนี่เพราะฉะนั้นต้องบอกท่านว่าเรื่องของพระ
ครับผม ครับผม
ท่านลองดูเองว่าท่านจะแขวน อะไร
อันนี้วันชั่ววันศุกร์ปีชวดนะครับ
นะครับเนี่ย วันศุกร์ปีชวดเฉพาะวันศุกร์ปีชวดนะครับ
ถัดไปเป็นวัน
ส่วนวันศุกร์ปีฉลู
ครับผม
วันศุกร์ปีฉลูให้แขวนพระ คำว่าเศรษฐี
มีชื่อที่เป็นเศรษฐี
ทุ่งเศรษฐี รวยเงินล้านอะไรเงี้ยพวกเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีแล้วไป
หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเงิน
เป็นเศรษฐี เป็นอันว่าใช้ได้
ที่ชื่อเป็นเงินเป็นทอง
ใช่เป็นเงินเป็นทองไปใช้ได้
หลวงพ่อทองหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเงิน
ได้ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้ำจุน ให้ดวงดาวของท่านนั้นดีขึ้นไปเอก
ถ้า
ถ้าท่านเกิดวันนี้พอดี
ยุคนี้ก็หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยมีหลายรวยนะครับ
ได้หลายรวยหลายรวย
ถ้าไม่มีหลวงพ่อรวยวัด วัดไหนนะ
วัดตอนนี้หลวงพ่อรวยวัดตะโก
วั ดตะโกถ้าไม่มีวัดตะโกนะครับ
นี่ถ้าไม่มีเนี่ยซื้อนี่ เนี่ยนี้รวยเพิ่มพูน
อ้าวถ้าไม่มีนี่ก็ใช้ตะกลาง
เนี่ย ตะกรุดอันนี้เลย กำไรรวยเพิ่มพูน
ใช้ได้เหมือนกัน
แล้วก็ยังมีอะไรฮะนกกระเวกซึ่งเป็นตราของ
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
นกกระเวกส่งเสียงเพราะ
ครับ ครับ
แล้วจะมีคาถากำกับในนี้
ครับ
วงละ 1,000 บาทเท่านั้นเอง
ก็ใช้นี่ก็ได้
ใส่นี้ได้ใส่นี้ได้ครับเนี่ยใส่ได้นี้ได้นะ
ปีฉลูเสร็จแล้วปี
ปีฉลูเสร็จแล้วมา
ขาน
ปีขานให้แขวนพระตรีกาย ตรีกายวันศุกร์ปีขาน
ตีกายคือ
พระตรีกายก็คือพระมี3องค์ไง ในพิมพ์เดียวแต่มี3องค์ เนี่ย
ในนี้พี่เขียนไว้หลวงพ่อสุดวัดกาหลง
ยัง ไม่น่าใช่มั้งนะงั้นต้องเป็นวันอื่นแล้วมั้ง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
พระตีกาย
ปีวันอะไร
วันปีขานวันศุกร์
อ๋อปีขานวันศุกร์ต้องแขวนอะไรก็ได้ที่มีรูปเสือ
ปีขานวันศุกร์
พระสุดวัดกาหลง
หลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนหรือหลวงพ่ออะไร
แล้วก็ ได้หมดได้ว่าที่มีเสืออยู่
ตอนนี้ก็เป็น
นั่งอยู่บนเสือใช้ได้หมดครับครับ
หลวงปู่ที่สกลนครขี่เสือเหมือนกัน
ได้
คือพระใหม่เอาเป็นพระใหม่ก็ได้แต่ให้ขี่เสือ
พระใหม่ก็ได้มีขี่เสือหรือ
หลวงพ่อเปิดก็สร้างไว้เยอะ
ได้
ครับผม
เลยได้เลยขี่เสือนี่
นี่นะครับขี่เสือนะครับ
ปีขานวันศุกร์ขี่เสือ
ครับผม
ส่วนวันปีเถาะใช่ไหม
ปีเถาะวันศุกร์นี่ตีกาย
ปีเถาะให้แขวนตีกาย
ครับผม
เพราะว่าแล้วก็ต้องระวังคำพูดเลยนะ
ครับ
คำพูดจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะเป็นคนพูดไม่ดี
ปลาหมอตายเพราะปาก
พูดไม่ดี
ครับผม
ฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องระวัง
ครับผม
ต้องระวังต้องระวัง
พระตีกายนี้พระตีโมติฝังได้ไหม
ไม่ใช่ตีกายไม่ใช่ตีมูรติมันพราหมณ์ ตีกายนี่มันพระ
ก็มีพระนาคปรกแล้วก็มีอสักละวกที่เห็นอยู่นะครับ
ใช่
อันนี้นะครับ
ใช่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  ใช่นี่
ประจำ
ตรีกาย
วันศุกร์ปีเถาะปีกระต่าย
ตีกายตีกาย แล้วต้องเป็นปีมะโรง
ครับผม ปีมะโรง
ปีมะโรงให้แขวนเกี่ยวกับพระที่ทำจากว่านยา
เนื้อผง
เช่นหลวงปู่ทวด หลวงปู่บุญกลางบางแก้วหลวงพ่อเพิ่มอะไรพวกนี้ได้หมด
เนื้อผง แล้วยุค
ที่ทำจากว่านยา
ใหม่ๆที่ทำจากว่านยาก็ได้นะครับหลักร้อย
ทำจากว่านยาได้หมดแหละ
ครับผม
หลวงพ่อเอียบ้านด่านก็ได้เพราะมีว่านยาอยู่
ครับผม
นะครับผมครับครับ
คือพระใหม่หลักร้อยแฝงได้หมด
ได้เลยได้
หลวงปู่ทวดหลักร้อยก็มี
มีว่านยานะ
ครับผม
ส่วนปีมะเสง
มาเสง
วันศุกร์
งูเล็ก
เขาบอกให้แขวนพระที่มีจีวรของพระสุปฏิปันโนอยู่ข้างหลัง
ติดไว้
แต่ใช่เพราะว่า
เอ้ยถ้าผมมีจีวรพระผมมาติดได้ไหมพี่เปียก
ก็นี่ไงก็หลวงพ่อเกษมเขมโกก็มีเจ้าคุณนอก็มี
ไม่แพงนะครับ
หลายมีราคาเป็นพันก็มีเป็นหมื่นก็มีเป็นแสนมีแล้วแต่ว่า
แล้วแต่ฐานะเราจะเอาแบบไหนนะครับ
แล้วแต่ นั่นเท่านี้มาแขวนไว้เพราะว่าอะไร
มาเสงวันศุกร์
เพราะว่า ปีมะเสงเนี่ย ท่านต้องระวังนิดนึง ทุกครั้งที่ลงท้ายด้วยเลข5ให้ระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจเพราะว่าเทพกุมใจเนี่ยจะทำให้เกิดเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องราวของเทพ เรื่องราวของเรื่องราวต่างๆ
ครับ
เกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บ ไม่ต้องรับหรอกไม่ต้องรับหรอกไม่ต้องรับ
ไม่ถัด เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ใช่จะให้ระวังนะ
ถ้า
ครับ
อายุลงท้ายด้วยเลข5 ให้เรา
เลข 5ให้ระวังเลย15 5อะไรอย่างนี้ระวังเพราะจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้จะมาเบียดเบียนครับ
ครับ ถ้า 105นี่ไม่ต้องระวังละ
เอา ไม่ต้องรับไม่ต้อง105ไม่ต้องระวัง เอาว่าวัน
<laughs>
ปีมะเมีย
ปีมาเมียวันศุกร์
ให้แขวนคำว่าเดี่ยว เดี่ยวดำเดี่ยวแดงพระสวนตัดเดี่ยวพระพายคู่ตัดเดี่ยวพระ กระชายว่าตัดเดี่ยวกำแพง500ตัดเดี่ยวได้หมดเพราะว่า ท่านไม่มีคนคอยช่วยเหลือเพราะนั้นต้องแขวนคำว่าตัดเดี่ยวเพื่อพยุงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น
ตัดเดียว
ตัดเดี่ยว
ถ้าเป็นพระใหม่ๆเป็นพระใครอ่ะ
ก็เพราะใหม่ๆตัดเดี่ยวไม่แน่ใจนะ
ไม่ค่อยมีคนสร้าง
เดี่ยวไม่น่ามีนะ มีเดี่ยวดำเดี่ยวแดงมีอะไรพวกนี้
เดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดงก็ไม่แพง
แพงดิ
แพงเหรอ
เพราะพระกุอ่ะ
พระกุนะครับ
พระกุ
นี่นะครับ
เอาถูกก็วัดกระชายตัดเดี่ยว
วัดกระชายตัดเดียว
วัดกระชายอยุธยาเป็นพระเป็นหลายร้อยปี
อันนี้พี่บอกว่าหลวงปู่โต๊ะล้อแม็ก
เดี่ยวเหรอไม่น่าใช่มั้ง
อันนี้เนี่ย วันคนเกิดปีมะเมียวันศุกร์ เหรียญล้อแม็กใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี
วันศุกร์ใช้คำว่าเดี่ยวนะ ใช้คำว่าเดี่ยวนะ เดี่ยว
ว่าแค่คำว่าเดียวนะครับ
เดี่ยวเดี่ยว
โอเค
ใช้คำว่าเดี่ยว
ครับ
ปีมะแม่
มาแม่ปีแพะ
ปีแพะ วันศุกร์
ครับ
ให้แขวนปิดตามหาอุด
ปิดตาวัดไหนก็ได้นะครับ
เป็นมหาอุดนะเพราะว่าวัดทองล้วงนอกวัดหนังล้วงในนั้นแพง
ครับ
แต่ว่า มหาอุดเพราะว่าหนึ่งใช้ตังค์เยอะ
ครับ
ใช้ตังค์ไม่มันยะมันยัง
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนยืมห้ามค้ำประกันคนเด็ดขาดไม่นั้นจะพาให้ตัวเองเดือดร้อน
คือค้ำได้เล็กๆน้อยๆนะครับ100 200 1,000 2,000แต่ถ้าเป็นแสนเป็นเอ้า
เอางั้นเลยเหรอ โอเคโอเคเอาเลยเอาเลยมหาอุดได้มหาอุด
ต้องแฝงปีพระปิดตามหาอุดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ในรูปอาจจะไม่ตรงนะครับในรูปบอกว่าพระกุวัดเงินคลองเตย
อืม
นี่สำหรับคนเกิดปีแพะมะแม่วันศุกร์
ไม่ผมอยากให้อ่านนะให้อ่านหลายๆวันอ่านหลายๆวันอ่ะเพราะมันอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนมั้ง
ครับ ครับผม
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับอ่ะไม่ต้องรับ แล้วก็มาวันปีวอก
ปีวอก
ปีวอกให้แขวนพระอะไรก็ได้ที่มีนางกวักอยู่ข้างหลัง
พระอะไรก็ได้ที่มีนางกวักอยู่ข้างหลัง ครับผม
ได้เพราะว่าจะได้กวักเงินกวักทองเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวนี้พระคนนิยมทำอยู่แล้วที่มีนางกวักข้างหลัง
โอเคโอเค
ราคาหลักร้อยมีนะครับนี่โอเค
เอาเลยเอาเลยเอา
จากนั้น
ปีละกา
ปีไก่
ปีไก่ให้แขวนอะไรนะวันศุกร์ให้แขวนปิดตามหาราบ ปิดตามหาราบก็เนี่ยอย่างหลวงปู่โต๊ะวัดราชประเขาเนี่ย
ครับ
เขาเรียกปิดตามหาราบ
ครับผม
อย่างนี้แขวนได้เลยปิดตามหาราบเนี่ย
ให้แขวนพระปิดตามหาลาภนะครับวัน
ปิดตามหาราบเนี่ย นี่
นี่
อย่างนี้นี่
นี่ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่พี่เปียก
ปิดตามหาราบ อะไรนะอะไร
เท่าไหร่
องค์ละ 2,500
องค์ละ 2,500 นะครับให้แขวนพระปิดตามหาลาภนะครับนี่อย่างกับองค์นี้อย่างนี้นี่พระปิดตาอย่างนี้นะครับโอเค
ครับผมครับครับ ใช่ใช่ใช่ตามหาราบ
พระปิดตามหาลาภสำหรับคนเกิดปี
ครับใช่ ใช่ ครับ
แพะ
ครับปีละกาวะแล้วก็ปี
ปีละกาอันนี้ปีละกาจากนั้น
จอ
ปีหมา
ปีหมาเนี่ยพูดมาก ใช้ตังค์เยอะ ใจนักเลง
ครับ
เนี่ยคบคนต้องระวังเรื่องการจะตุ้งตะตัง
ครับ
ให้แขวนปิดตามหาอุดยิ่งอุดเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะใช้เงินเยอะ
ครับผม
เขาใช้เงินเยอะต้องระมัดระวัง
ครับ
ไม่อย่างนั้นเดือดร้อนแน่นอน
ครับ
ส่วน ปีกุล
ปีกุลปีหมู
ปีหมูให้แขวนคำว่าไพรีพินาศ
วัดไหนก็ได้
วัดไหนก็ได้เพราะว่าคนจะพาท่าน ไปหาเรื่องเรื่อยๆเพราะนั้นท่านจึงต้องระวัง
เฮ้ยผมมีหน้าล่ะ
ปีกุลปีกุล
ผมปีกุลแต่ไม่ใช่วันศุกร์ปีกุลวันอังคาร
นั่นแหละคุณอ่านให้ครบเลยแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะแขวนพระอะไรที่ผมอยากให้ซื้อพระคู่บารมีเพราะว่าหนึ่งมันมีอ่านหลายอย่าง
ครับผม ครับ
มีอ่านหลายอย่างท่านจะได้ดูว่าการอ่าน ในตำรับตำราหนังสือพระคู่บารมีนั้นนอกจากมีคาถาอาคมบ้างนะฮะแล้วก็ยังมีพระที่ท่านสามารถที่จะเลือกดูสามารถจะศึกษาเพราะในนั้นจะมีเคล็ดลับต่างๆ
ครับ ครับ
บอกท่านมากมาย
ครับ
หลายอย่างครับ
คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้ศึกษาเรื่องพระอย่างเดียว
ไม่ใช่ศาสตร์มีศาสตร์การตั้งโต๊ะหมู่ด้วย
อื่นๆครับผม
แล้วก็มีการตั้ง ถูกโฉลกโชคมหาศาลด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับการดูพระดูยังไงให้พระแท้
อันนี้นะครับดูพระยังไงให้เป็นให้แท้
ให้ได้พระแท้
ให้ได้พระแท้นะครับ
ให้ได้พระแท้ครับนี่อันนี้
นี่ สีตลอดทั้งเล่มนะครับ
สีสลองเล่มรับ
พี่เปียกใช้เวลากู้รวบรวมกี่ปี
ก็ผมตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาก็ปี13อ่ะจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ย
ครับผม ครับ
ก็เรียกว่าใช้ความรู้ทั้งชีวิตเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่อง
ครับผม
เนี่ยก็ถือโอกาสนี้บอกท่านว่าซื้อนะครับหนังสือพระคู่บารมีมั่งมีตลอดกาลเพราะว่าหนังสือเดี๋ยวนี้
สำหรับ F
มีทำเขาขายรูปอย่างเดียวเขาไม่ขายความรู้แต่ผมเนี่ยขายความรู้ หลายสิบปี
เขาทำโบชัว
ใช่เขาทำโบชัว
คนอื่นหนังสือ
พระเครื่อง
โบชัวพระเครื่อง
แต่ของผมในหนังสือน่าเก็บไว้อ่านเพราะว่า 1,500 ค่าส่ง50 บาทนะครับไม่ต้องกลัวครับเรื่องราวของหนังสือเนี่ย จนกว่าปลวกจะกิน
ครับ
จนกว่าปลวกจะกินเท่านั้นเองจึงจะหาย
ครับผม อันนี้มีคาถาสำคัญสำคัญด้วยนะครับ
มี
นี่คาถาพรหมสีหน้าอาจารย์เฮงไพวัน คาถาเสือหลวงพ่อปานหลวงพ่อสุน นี่นะครับหลวงสิงห์หลวงพ่อเดิมมีคาถาด้วย
ใช่ใช่
ครับผมพี่เปียกมีพระอะไรที่จะแบ่งปันจะขายเลยดีกว่าไม่ใช้แบ่งปัน
เอาคลิปนี้หรือคลิปหน้า
คลิปนี้ก่อน
เอาคลิปนี้เลยเหรอ
ครับผม
คลิปนี้ถ้าเผื่อจะขายก็ต้องบอกว่าถ้าท่านเน้นคำว่าให้ทันสมเด็จโตผมแนะนำสมเด็จเขียวเหนียวจริง นี่หลายคนจะบอกเฮ้ยทำไมไม่แนะนำสมเด็จสมเด็จก็องค์หนึ่งหลายล้าน นี่พญาสุเรน
สมเด็จเขียวเหนียวจริงวัดพญาสุเรน
สมเด็จ วัดพญาสุเรน
ครับผม
ทันสมเด็จโต 100% 147 ปีอันนี้นะ
ทำไมพี่ยืนยัน
ก็สมเด็จโตท่านได้ผงมาพญาสุเรนท่านไปมาเมื่อตอนก่อนไปหา
เดี๋ยว เราจะคุยเรื่องนี้อีกคลิปหนึ่ง
ใช่ได้อีกคลิปหนึ่งได้
ก็เนี่ยผมองค์เท่าไหร่นี่
ไอ้อย่างถ้าอย่างนี้10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
แต่ถ้าอย่างนี้ เล็บเขาเรียกเล็บมือ 4,000 ก็อยู่แล้ว
4,000 ก็มาแบ่งปันแบ่ง
4,000 แบ่งปันได้
4,000 มาซื้อได้เราจะไม่ใช้คำว่าแบ่งปันนะครับ
และ อันนี้ก็อยู่สัก 5,000 ก็ได้แล้วสมเด็จเหมือนกัน
เป็นพระมวลสารสมเด็จแท้ๆนี่นะครับ
แต่ว่าไม่สวย สมเด็จแท้ๆใส่อยู่ในนี้ ครับผมนี่ได้เลยอันนี้
นี่จากนั้นมีอะไร ให้ซื้อบ้าง
ก็มีเยอะแยะเลยวันนี้เตรียมคุยเยอะเลย เตรียมคุยเยอะ
มีอะไรอีก
ถ้าหากว่าท่านต้องการพระเนื้อว่าน
พระปิตาก่อนดีกว่าพระปิตาหลวงวัดนี่
ปู่โต๊ะเหรอ
พระปิตาหลวงปู่โต
หลวงปู่โต๊ะเนี่ยถ้าท่านดูคลิปเก่าตั้งแต่ตามครั้งแรกอ่ะ
แรกๆเลย
1,500ตอนนี้เขาขายกันองค์หนึ่งหลายพันผมก็คิดองค์ละ 2,500 ปรับราคาใหม่เท่านั้นผมก็บอกแฟนในรายการเนี่ยตอนนี้ปรับราคาเป็นอย่างนี้
ตอน
อันนั้นคลิปแรกไง
นั้นถ้าซื้อตอนนั้นได้
ได้ 1,500 ไงหมดแล้วไง
ตอนนั้น 1,500ตอนนี้
หมดแล้ว วันนี้ผมก็ซื้ออีกวันนี้มีมาหาผมก็ซื้อไว้อีกเนี่ยเท่านั้นเองครับซื้อเรื่อยครับเนี่ย
นี่นะครับแบ่ง
ซื้อกันราคาคนละราคากันอันนี้นะ
พระ หลวงปู่โตะปลุกเสก
ปู่โต๊ะปลุกเสกปี
อยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในการผมเป็นคนไปนิมนต์
นี่อยู่ในเหตุการณ์นะครับหลวงปู่โตะปลุกเสก
แล้วก็ผมเป็นคนไปทำโฆษณาด้วยนี่ชวนคุณไตรเทพเนี่ยไปตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
เนี่ย
นี่นะครับเป็นวัดลาดประเขา
ครับ วัดลาดประเขานอกวัดวัดในวัดเล่นไม่ไหวแล้วมั้งองค์เป็นแสนเป็นแสนเป็นหมื่นครับผม
เล่นนอกวัดสบายใจ
เล่นนอกวัดหนึ่งแท้ไม่ต้องกลัวเก๊
ครับ
แต่มีเก๊แล้วนะวัดลาดประเขามีเก๊แล้วนะครับต้องบอกท่านว่าเดี๋ยวจะบอกเอ้ยถูกๆเขามีขายมีครับ
เพราะว่าเขา
มีหลายคนมันมีราคาแล้วไงนี่วันนี้ก็ซื้อไว้องค์หนึ่งเก๊แน่นอน
ครับผม เก๊ แน่นอน
เก๊แน่นอนเนี่ยซื้อไว้องค์หนึ่งเดี๋ยวจะมาไล่ในคลิปนี้แหละอีกช่วงหนึ่งเนี่ยอันนี้เก๊แน่นอน
นี่ ครับผม นี่ ครับผม
เก๊แน่นอนเนี่ย
วัดลาดประเขาเป็นอะไรกับหลวงวัดดูชิมตี
เขาเป็นสหธรรมมิตรกันตอนรับพัดยศ
หลวงพ่ออะไร
อาจารย์ชิด
อาจารย์ชิดกับ
เขาชื่ออาจารย์ชิด
ครับผม
เขาเป็นสหธรรมมิตรกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแต่เท่านั้นเองครับครับผม
ครับ ก็สำหรับถ้าผมสนใจพระพี่เปียกดูได้ที่ไหน
ในเว็บไซต์มี
ในเฟ
เว็บไซต์เปี๊ยกปากน้ำมีในเฟซมี
ซมีนะครับ
เฟซเปี๊ยกปากน้ำ
เข้า
เข้ามาเลย
มาดูนะครับ
เข้าจาพระแพงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็เข้าไปดูเว็บท่าพระจันทร์ร้านเปี๊ยกปากน้ำเหมือนกัน
นั้นหลักแสน
หลักแสนหลักล้าน
แต่ถ้าเข้ามาในเฟซหลัก
ก็มีหลักพันหลักหมื่นว่ากันไปครับแล้วแต่พระครับผมครับ
หมื่น ครับผม สำหรับ FC ที่บ่นกันมานะครับว่าทำไมไม่ให้ครบทุกวันนะครับ
นี่
คือใครดู
ซื้อมั่ง
ซื้อบ้างเอาตรงๆไอ้ซื้อ
ให้ซื้อบ้างให้ซื้อบ้าง
คือกว่าจะรวบรวมเป็นความรู้นี่นาน
อุดหนุนบ้างอุดหนุนบ้างจะได้มีตังค์ไว้
อุดหนุนกันบ้างนะครับ ใช้จ่ายและทำงานต่อนะครับนี่นะครับ
ทำงานต่อไว้ทำงานต่อครับผมครับครับ
ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอาแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรครับผม ฮะ